สวัสดีครับนักศึกษา <coughs> ผมอาจารย์ชนัสนะฮะวันนี้ เราก็ ต้องมาดูศึกษาจากคลิปวิดีโอที่ผมทำกันต่อเนาะเพราะว่าอาจจะด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างนะทั้งสถานที่ทั้งกิจกรรมของเรานะมันเลยทำให้เรามีเวลาไม่เพียงพอนะครับ นะ คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ ให้พวกเราได้ทดลองเขียนงานกันโดย ให้โจทย์ไว้ก็คือเขียนเป็นแปลนบ้านพักอาศัยแบบชั้นเดียวเนาะ แล้วก็ สุดท้ายผมก็ได้ให้เราทดลองเขียน ผนังนะโครงสร้างที่ ทั้ง grid line นะ grid line บอกตำแหน่งเสานะเขียนเสาวางตำแหน่งนะฮะ แล้วก็เขียนผนังนะ โดยใช้เส้น polyline หรือใครจะใช้ลายก็ไม่ผิดนะฮะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเวลา ทำเขียนรายละเอียดในขั้นต่อไปเนี่ยถ้าใช้ลายเฉยๆเนี่ยใช้ลายธรรมดามันจะมีปัญหาเนาะเวลาเรา move หรือขยับหรือไป edit อะไรกับมันเนี่ยนะฮะ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ polyline ดีกว่านะครับ polyline ก็โดยการ คลิกเลือก polyline แล้วก็ ใช้เมาส์คลิกซ้ายนะกำหนดทิศทางของเส้นแล้วก็พิมพ์ขนาดระยะแต่ละด้านแต่ละด้านเข้าไปเนาะเราก็ดูตามแบบที่ผมให้ไปตามโจทย์ที่ให้ไปปริ้น ออกมาเราก็เขียนเนี่ยของผมเนี่ยโอเคอันเนี้ยผมเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วผมมี grid line นะมี grid line บอกตำแหน่งเสา มีเสานะฮะ มีผนังนะ grid line ของใครจะสั้นจะยาวอะไรไม่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ไม่ใช่ผิดนะฮะไม่ได้ผิดนะเพราะว่ามันเป็นเราแค่ต้องการจุดตัดเพื่อหาตำแหน่งของ center ของเสาในแต่ละต้นเท่านั้นเองนะครับ นะ โอเค ผมอาจจะตัดคลิปเป็นตอนสั้นบ้างยาวบ้างเนาะดูตามความเหมาะสมเพราะว่าถ้าคลิปยาวไปเดี๋ยวเวลาส่งไปในห้องไลน์ให้เราเปิดดูเนี่ยมันจะมันจะโหลดช้า นะครับอ่า ทีนี้ เราลองมาดูกันนะฮะอันนี้ของผมเนี่ยผมเขียนผนังเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะเราก็ต้องมาใส่รายละเอียดของ ประตูและหน้าต่างนะครับ นะ ผมขอใส่ประตูก่อนละกันนะประตูเราจะเขียนประตูใช่ไหมเดิมเราเขียนผนังนะฮะ layer ของเราเนี่ยยังเป็น layer wall ซึ่งเป็น layer ของผนังอยู่นะ ก่อนจะไปเขียนเนี่ยนะเราจะเขียนงานอะไรเนี่ยรายละเอียดเช่นเราจะเขียนประตูเราก็ไปเปลี่ยน layer นะเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ นะที่แถบ layer นะฮะเราไม่ต้องเข้า layer property ก็ได้นะครับเรามาคลิกตรงนี้นะแถบ layer เนี่ยที่มันโชว์อยู่เนี่ยนะ คลิกเข้าไป นะผมก็เลือก layer window อ๋อ ไม่สิเราจะเขียนประตูเราเลือก layer door นะฮะแต่ door ของผมตอนนี้สีเนี่ยมันเป็นสีขาวอยู่ไหมฮะมันเป็นสีขาวอยู่เนี่ยเราคลิกตรงนี้เลยก็ได้นะฮะถ้าเราจะเปลี่ยนสีมันเนี่ยนะ ผมก็เอาเอ่อเอาสีอะไรดีล่ะเอ่อ นะ เลือกไม่ถูกเลย นะเอาสีฟ้านี่ละกันเบอร์สี่นี่สีฟ้าเบอร์สี่เนาะ นะ โอเคไปนะ นะตรงนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะมันเป็น wall อยู่เราต้องมาคลิกมันอีกทีนะฮะแล้วก็มายืนยันตรงนี้คลิกตรงนี้ป้าบเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น draw ละนะ คลิกซ้ำเข้าไปอีกทีนะ อ่า นะแล้วลองมาดูแถบข้างๆนะขยับมาอีกช่องหนึ่งนะตรง property นะฮะเขาก็จะยืนยันว่า layer ที่เราเลือกเนี่ยสีนี้นะตาม layer นะ ลักษณะของเส้นนะฮะเนี่ยความหนาของเส้นก็คือตาม layer ลักษณะของเส้นเห็นไหมฮะเป็นเส้น เป็นเป็นเส้น solid นะฮะเป็น continuous นะฮะ นะก็ตาม layer เพราะ layer เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะเราเขียน layer draw มันก็ต้องเป็น เส้นวัตถุเป็นเส้น solid จริงๆนะฮะ อ่ะ โอเคทีนี้ เราจะมาเขียน ประตูกันนะประตู ประตูบานเปิดนะเอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ละกันนะฮะนะตรงนี้ละกัน ผมเขียนเนี่ยผมเขียนผนังไว้รอหมดแล้วนะฮะผมก็จะเว้นช่องไว้นะ ช่องตรงนี้ ระยะเท่าไหร่ถ้าเราไม่รู้นะฮะถ้าเราไม่รู้เราเช็คระยะได้นะฮะ เรามาที่แถบ utility ตรงนี้นะฮะ นะคุณจะเห็นเลยเนี่ยนะฮะ มีชัวร์เนี่ยนะฮะ นะเอาเมาส์ไปแตะเนี่ยขึ้นเลย distance เนี่ยคลิกอันบนเนี่ยที่เป็นรูปไม้บรรทัดวัดเนี่ยนะ คลิกอันนี้นะคลิกซ้ายนะปั๊บนะแล้วก็มาคลิกในระยะที่เราต้องการวัดว่าระยะมันเท่าไหร่คลิกสองจุดนะฮะ จุดที่หนึ่งจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดที่สอง ปั๊บนะฮะเขาจะขึ้นออกมาเลยนะ distance นะฮะ นะ distance ด้าน x เนี่ยก็คือแกน x ตามแนวนอนของจอเนี่ยนะฮะ เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า อ๋อระยะนี้ก็คือแปดสิบห้าเซนนะฮะแปดสิบห้าเซนโอเค เรารู้ระยะแล้วเนาะนี่เนาะเนี่ยเขาบอกนี้ ศูนย์จุดแปดห้า นะฮะเอาใหม่นะฮะ ถ้าใครดูไม่ทันนะ ตรงนี้นะฮะ distance ตรงนี้นะฮะค่า distance นะในแถบ utility นะ คลิกเข้าไปทีนึงนะฮะ แล้วก็มาคลิกสองจุดตรงระยะแรกและระยะที่สองที่เราต้องการจะวัดนะ นะโอเคเห็นไหมฮะ นะ ตรง command bar เนี่ยก็ขึ้นมาเลยฮะเนี่ย delta x เนี่ย ศูนย์จุดแปดห้า นะฮะ นะโอเคนะ ทีนี้เราก็ได้เราก็รู้ขนาดนี้แล้วเอาประตูตรงนี้รวมเคลียร์นอกวงกบเนี่ยช่องเนี้ยแปดสิบห้าเซนนะฮะ อ่า โอเคเราก็จะมาเขียนวงกบกันนะฮะ วงกบผมก็ใช้ polyline เหมือนกันนะฮะ นะฮะผมบอกแล้วนะฮะ polyline สะดวกสุดนะในการช่วยชีวิตนะฮะใครที่เขียน แคดมือใหม่นะฮะ คลิกเลือก polyline นะครับนะ นะหลักการเดียวกับการเขียนผนังเขียนอะไรต่างๆนะฮะ เราต้องรู้ dimension ของสิ่งที่เราจะเขียนก่อน รู้ dimension คือรู้ขนาดรู้ขนาดรู้ detail ของมันนะฮะ เราถึงจะเขียนมันได้ใช่ไหมฮะอ่าผมก็จะเริ่มจากจุดแรกนี้นะเริ่มจาก end point อย่างนี้ที่เกาะกับผนังนี่เลยนะ คลิกนะ ลากตรงขึ้นไป วงกบเสมอกับผนังใช่ไหม ไม่ต้องป้อนค่าเลข คลิกเลย ปั๊บนะ อ่า ทีนี้ลากออกมานะฮะ บางคนอาจจะเขียนวงกบแบบง่ายๆนะ วงกบแบบง่ายๆ คือไม่ต้องมี detail อะไรมากนะ ก็ใส่ขนาดเลย ความหนาของวงกบเท่าไหร่ล่ะ จุดศูนย์ห้า enter เห็นไหม ลากลงมานี่ มาเจอตรงนี้เลย เส้นตรงนี้เลยนะ หรือนะ หรือเอาเมาส์ซ้ายนะ เลื่อนมาแตะตรงนี้นะ มันจะเป็น snap ขึ้นให้นะ นะ เราต้องไปเปิด snap ไว้นะฮะ perpendicular ขึ้นละนะ แล้วก็คลิกปั๊บ จบ enter เห็นไหมฮะ ได้สี่เหลี่ยมก้อนแรกนะครับ วงกบอันแรกนะฮะ เสร็จแล้วนะ ผมก็ใช้คำสั่ง copy นะครับนะคำสั่ง copy ตรงนี้นะฮะ หรือพิมพ์ C นะฮะนะ enter นะนะ แล้วก็เลือกวัตถุนะฮะ แต่ว่า อ่า แต่ว่าไอ้วงกบอันเนี้ย ถ้าเป็นประตู เอ่อ เช่นประตูบานเลื่อนเนี่ย มันก็ได้อยู่ ใช่ไหมฮะ เราเขียนสี่เหลี่ยมเงี้ยง่ายๆก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นประตูบานเปิดอะ detail มันไม่ใช่อย่างนี้สิ นะฮะ detail มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ ลองดูใหม่นะฮะ นะ เมื่อกี้ผม sample ให้ดูเนาะว่าเขียนยังไง ใช้ polyline เอาใหม่นะ ผมใช้ polyline นะฮะ นะ ผมคลิกเหมือนเดิมเลยที่ endpoint นี้นะ ลากขึ้นนะ ตามระยะนะ เห็นไหมคลิกไปเลยนะฮะ ไม่ต้องพิมพ์เลข แต่ตอนที่ลากมาเนี้ย เดิมเนี่ย เราเขียนว่าวงกบหนา ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม แต่เราลองไปดูดีๆนะฮะ ดูวงกบที่เป็นประตูบานเปิดใกล้ๆตัวที่บ้านเราก็ได้นะฮะ มันจะมีเขาเรียกว่าระยะบากที่สำหรับบังใบนะฮะ บากเพื่อเบรกบานนะฮะ เราก็จะยืดออกมาเท่าไหร่ล่ะ จุดศูนย์สี่นะฮะ เมื่อกี้ผมพิมพ์จุดศูนย์ห้านะ แต่ว่าอันใหม่นี้พิมพ์จุดศูนย์สี่นะ แล้วก็ขยับลงมาเท่าไหร่ จุดศูนย์ห้า enter นะฮะ เลี้ยวขวามา จุดศูนย์หนึ่ง enter แล้วก็ลากลงมานะ นะ คลิกซ้ายเลยนะ พอมันชนเส้นนะฮะ enter จบเห็นไหมฮะ อันนี้คือ detail จริงๆของวงกบแบบวงกบของพวกประตูบานเปิดนะ ไม่ไม่งั้นก็ไปลองดูที่บ้านท่านได้นะฮะ นะ อ่า โอเค ได้แล้วนะ หนึ่งข้างนะ เสร็จแล้วนะฮะ เราจะเขียนอีกข้างหนึ่งซึ่งมาประกบอยู่นี้นะฮะ ตอนนี้มันมีผนังรองรับอยู่แล้วนะ มันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็มีเส้นอ้างอิงอยู่เนาะ อ่า ตรงนี้นะ ผมก็จะเขียนอีกข้างหนึ่งต้องเขียนไหม ไม่ต้อง เราใช้คำสั่งนี้นะฮะ mirror นะครับ mirror คลิกที่วงกบอันแรกนะ ซ้ายที่วงกบอันแรก แล้วเคาะ enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หาจุดนะฮะ end point หรือง่ายๆนะ ถ้าใครไม่ต้องยุ่งยากมาก คลิกซ้ายตรงนี้นะ แล้วลากลงนะ ลากลงหรือลากขึ้นก็ได้นะฮะนะพอมันปรากฏขึ้นมาแล้วเนี่ย คลิกซ้ายทีหนึ่ง enter หนึ่งครั้ง เห็นไหมมันจะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ นะ แล้วเราก็ใช้คำสั่ง copy เอ่อ ขอโทษคำสั่ง move นะฮะ move คลิกซ้าย enter แล้วก็คลิกที่ end point ลากไปวางนี้แล้ว enter ทีเห็นไหมฮะ แค่นี้ก็ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับนะอ่า โอเค ลองดูนะฮะ ผมให้คุณลองเขียนวงกบสองฝั่งนี้ก่อน ผมจะตัดคลิปแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปต่อไปนะฮะ โอเคนะครับ